สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สอนเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Zoom นะครับสำหรับ Meeting นะครับหรือว่าการประชุมโดยทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเป็นการประชุมออนไลน์เป็นแบบ Virtual Meeting นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้ ซาวเพลงนะครับเป็น backup เวลาที่เราพูดนะครับ เหมือนกับว่าเราจัดเป็นเหมือนกับ DJ นะครับ แล้วก็มีการฉายสไลด์นะครับ การแชร์ PowerPoint นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กับวิธีการแชร์แบบที่เราสามารถเห็นหน้าจอนะครับ ในเรื่องของหน้าจอแชทแล้วก็หน้าจอของการควบคุม control พวกซาวด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ หลังจากที่เรา login นะครับ หรือว่า Sign in เข้ามาในโปรแกรม Zoom นะครับแนะนำว่าเราสามารถทำได้ในกรณีที่เราเป็น host นะครับ ก็มาเริ่มต้นที่เปิดห้องประชุมใหม่นะครับ เป็น New Meeting นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้หน้าต่างนะครับ บางครั้งนะครับ เวลาที่เราเข้าห้องประชุมแล้วหน้าจอมันอาจจะขยายใหญ่เลยเป็นลักษณะแบบนี้ หรือนะครับบางครั้งนะครับเราอาจจะย่อนะครับ exit full screen นะครับ อันนี้คือขยายหน้าจอเต็มนะครับ ออกจาก full screen นะครับ แต่ว่าหน้าจอก็ยังดูแบบเต็มพื้นที่อยู่นะให้เรามาคลิกย่อนะครับ หน้าต่างนะครับ แล้วก็จัดหน้าต่างนะให้เหมาะสม ให้เราสามารถมองเห็นปุ่มที่เป็น share screen ได้นะครับ นี้ถ้าเราต้องการที่จะเห็นในเรื่องของคนเข้าร่วมประชุม หรือว่าแชทนะครับ เราก็สามารถเปิดเพิ่มได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแชร์ PowerPoint แล้วเราก็เห็นหน้าต่างในเรื่องของเครื่องเล่นนะครับโปรแกรมเล่นเพลง หรือว่าเป็นวิดีโอนะครับ เวลาที่เราสามารถสลับจาก PowerPoint มาเป็นวิดีโอเนี่ยให้มันดู smooth นะครับทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราสมมุตินะครับ ลองเปิดไฟล์ PowerPoint ขึ้นมานะครับ ก่อนนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ มาทำให้ดูนะครับ โดยปกติถ้าเราขยายหน้าจอเต็มนะครับ สไลด์โชว์นะครับ หน้าจอมันจะขึ้นเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ปกตินะครับ Presentation เนี่ยมันจะเป็น Full Screen นะครับ ถ้าเราเลือกแบบนี้นะครับ เวลาเราขยายหน้าจอนะครับ นี่คือเต็มพื้นที่เลยนะครับ ทีนี้มันจะทำให้เราไม่สามารถควบคุมหรือว่า control พวกเครื่องมือนะครับ เกี่ยวกับพวกเสียงหรือว่าวิดีโอได้ เพราะนั้นนะครับผมแนะนำให้เรามาที่นะครับ Set up Slideshow นะครับ ให้เลือกเป็นแบบ Individual Window นะครับ ก็คือปุ่มที่ 2 นะครับ หลังจากที่เราเลือกเป็นแบบ Individual Window นะครับ เราคลิกโอเคไป แล้วก็ลองเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ เป็น slideshow slideshow จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้มันก็ยังดูเต็มหน้าจออยู่งั้นเวลาที่เราจะ control นะฮะที่เป็นพวกเครื่องเล่นเสียงเนี่ยนะครับ หรือว่าคลิปวีดีโอเนี่ย มันก็จะดูซ้อนๆกันนี้ถูกต้องไหมครับ นี้ให้เรามาย่อหน้าต่างลงนะครับ สมมุติว่าผมย่อให้มันดูเต็มพื้นที่ หน้าจอขนาดเล็ก ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราลอง เลือกโปรแกรมที่เราเล่น นะครับ เล่นวิดีโอ อันนี้เราย่อไปก่อนนะครับ เล่นวิดีโอนะครับ ให้มันใกล้เคียงนะครับ กับขนาดของ PowerPoint นะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือก share screen นะครับ share screen ในที่นี้ เดิมทีนะครับ เราอาจจะเคยเลือกเป็น share screen แบบนี้ หรือเรามาเลือกที่ PowerPoint เปิดไว้นะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ ให้เรามาเลือกเป็น Advanced นะครับ ถ้าเราเล่นคลิปนะครับ เล่นคลิปอย่าลืมนะครับ เลือกแชร์ Computer Sound แล้วก็ Optimize Screen Sharing นะครับ ไม่งั้นคลิปจะกระตุก แต่ถ้าเราต้องการแชร์เป็น PowerPoint นะ ให้เราติ๊กตัวนี้ออกนะครับ ดังนั้นมาดูกันนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Portion of Screen หมายถึงว่าเราเลือกหน้าจอที่เราต้องการที่จะแสดงผ่าน Zoom นะครับ ลักษณะมันก็จะขึ้นเป็นกรอบแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันมีหน้าต่างที่เป็น เราสามารถเล่น เพลงได้ เราสามารถเลือกดูคิวของวิดีโอได้ เราสามารถ control นะพวก เกี่ยวกับ notification นะครับ ที่เป็นพวก marking ต่างๆนะครับ ได้ สามารถดูห้องแชท ได้นะครับ สามารถดูคนเข้าร่วมประชุมได้ เราสามารถจัด หน้าต่างห้องแบบนี้ได้เลยนะครับ ทำให้เราสะดวกมากขึ้นนะฮะในการดูแล้วก็ พวก pop up พวกนี้นะครับ มันก็จะไม่มาอยู่ในพื้นที่หน้าจอที่เราแชร์ ทีนี้เนื่องจากว่าหน้าจอเนี่ยนะครับ มัน ใหญ่เกินไปเราก็สามารถปรับนะให้หน้าจอเนี่ยมันพอดีนะครับอาจจะย่อสีเขียวนะครับ คุมทั้งหมดนะครับ อันนี้คือเป็น portion screen นะครับ ถ้าเราเลือกเล่นเป็นแบบ คลิปวิดีโอลองดูนะครับ เรากดดูนะครับ คลิปวิดีโอก็จะเล่นเต็ม นะ แต่จออาจจะ ต้องขยับนิดนึงนะครับ หน้าจอ ลองดูนะครับ อันนี้คือเป็น PowerPoint นะครับ ย่อนิดนึง โอเคนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้งั้นเวลาเราสลับเล่น ตัวที่เป็น ดูนะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ กับ PowerPoint เนี่ยนะครับ เราจะสามารถควบคุม control ได้ง่ายนะครับ อันนี้คือเล่นคลิป
อยากจะหนีความจริงไปลองอยู่ที่ 阿拉สกาอยากจะทิ้งทุกวันเวลาเพื่อไปพักสักหน่อยจากทุกเรื่องที่มันวุ่นวายกับหัวใจที่โดนทำร้ายแค่ต้องการจะหนีไปให้ไกล
นะฮะ ถ้าเราเลือกเป็น PowerPoint นะครับ ถ้าเราเลือกเป็น PowerPoint ก็ง่ายมากเลยนะครับหน้าจอก็สลับกันนะครับ นี่คือการ control นะครับ สลับหน้าจอ ระหว่างคลิปวีดีโอนะครับ แล้วก็ PowerPoint นอกเหนือจากนั้นเราก็สามารถดูคนเข้าร่วมประชุมได้นะครับ ดูแชทได้นะครับ ว่าคนที่ตอบโต้ในแชทเนี่ย มีใครคุยอะไรกับเราบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของคิววิดีโอเราก็สามารถเลือกได้ control ได้ รวมถึงเพลง สมมุติว่าถ้าเราต้องการเปิดเพลงคลอนะครับ แล้วเราสามารถ fade เสียงพวกนี้ลงได้นะครับ ของคลิปวิดีโอ ครับ แล้วก็ในระหว่างที่เป็นหน้าจอนิ่งๆนะครับ เป็นเหมือน title นะครับ เราก็สามารถโชว์ เป็นสไลด์ PowerPoint ขึ้นมา แล้วก็จะมีเสียงคลอ นะครับเป็น backup อย่างนี้ก็ได้นะครับ สามารถสลับได้นะครับ อันนี้คือวิธี ง่ายๆนะครับ ในการใช้งานฟังก์ชันของ Portion Screen นะครับ ก็ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์นะ แล้วก็น่าสนใจในการนำไปปรับใช้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ